เฮ้ยทุกคนนัททีเกมเมอร์ทีวีเขามี Discord แล้วนะ ใครอยากเข้าไปก็เข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ใต้ล่าง description นะครับผม
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God. My
สวัสดีครับผมนัททีเกมเมอร์ทีวีนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Arsenal นะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีการเอา badge ใหม่กันนะครับ แล้วก็ skin unusual นะครับ ก็คือ ผมจะมาที่ map Trash Can นะครับ ก็คืออันนี้จะได้ badge นะครับผม ก็มันจะมีถ้าเราเลือกทีมฟ้าใช่ไหมมันจะมีประตูนี้ครับ ให้เราไปตรงฝั่งแดงนะครับ ถ้าเราเกิดฝั่งแดงได้ก็ไปฝั่งแดงนะครับผม โอเค พอเรามาฝั่งแดงใช่ไหมครับ เราเข้าไปในประตูครับ นี่มันจะมีอันนี้ใช่ไหมลงไปข้างล่างครับ แล้วก็บอกว่าห้ามตกนะครับผม ห้ามตกนะตรงเนี้ย เราก็มาตรงนี้นะครับ ไม่รอแป๊บนึงหรอก โดด โดดลงไปตะกี้หยอกเล่นนะครับ โดดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วนี่นะครับ เรา เราแค่เข้าประตูแล้ว เราก็รอนะครับ รอมันไป รอมันเปลี่ยนเกมเรานะครับ ก็จะมีตัวนกตัวนี้นะครับโอ้ยน่ารัก จริงๆ เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะย้ายแมปเราไปอย่างนี้นะครับผม เออ นี่ครับ แล้วกด deploy นะครับผม กด deploy ไม่ได้อะกด deploy นะครับ นี่ เห็นไหมมันมันเป็นแมปอะไรไม่รู้นะครับ นี่ อันนี้นะฮะก็คือเราต้องระวังระมัดระวังนะครับ นี่ เราก็ไต่ไปเรื่อยๆครับ ไต่ไปเรื่อยๆไต่ไปครับ ผมว่ามันยากสำหรับคนเล่นในโทรศัพท์นะ ถ้าเล่น ถ้าเล่นไม่ถนัดจริงอ่ะ อย่าอย่าลืมรีเลือดด้วยนะครับ ผมขอปรับกราฟิกหน่อย โอเค พี่ทับพี่ทับนะครับเราก็โดดเลยเลยครับ ถ้าตายผมผมไม่รู้ว่าถ้าตายแล้วจะจะเกิดอะไรขึ้นครับโอเค บินมาตรงนี้ครับ ระวังเลือดหมดด้วยนะ นะครับผมจะเลือก safe safe นะครับเดี๋ยวผมรอรีเลือดแป๊บนึงนะครับก็จะเห็นอะไรไหมเนี่ยเนี่ยพวกนี้โอเคเลือดเต็มละไปครับลุย นี่ครับรอนะ นี่ครับ Stick Coffee นะครับผมเรามาตรงร้านนี้นะ ไม่ใช่ร้านนี้ดิอ้าวกระสุนไฟเยอร์รับเชื่อหมดครับทุกคนมันจะมีอีกร้านนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูเอ่อ ผมหาทางไปแป๊บนึง นี่ครับ ชุบ อันนี้เป็นร้านไม่ใช่ร้านนี้นะนี่ครับโดดโดดลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับผม Stick Coffee Coffee นะครับ เห็นปุ่มนี้ไหมเราก็เรียกผู้จัดการมานะครับ แล้วแมงสาบก็จะมานะครับผมนี่แมงสาบ เขาก็จะ ที พี เราขึ้นไปนะครับ teleport เราขึ้นมาข้างบนกันนะครับผม นี่นะ เรา teleport กำลัง teleport ขึ้นไปนะครับ อ้าว เป็น bug ครับ เอา เอานี่ไง พอเราขึ้นมานะครับ เราก็ขึ้นไต่บันไดไปข้างบนนะครับผม นี่นะครับ เขาก็เปิดตู้เซฟนะ ก็อันนี้นะครับ มันจะเป็น badge นะครับ แล้วก็เราจะได้ Q Effect มาด้วย แล้วก็เดินเนี่ยครับ ได้แล้วนะครับ Coffee Quest นะครับผม ก็มันจะเขียนชื่อเรานะครับ แล้วก็บอกว่า Big Adventure นะครับผม ก็ถือว่าทำง่ายมากเลยนะ <laughs> สร้างโดยผู้เล่นที่น่าเบื่อ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรนะครับผม นี่ ดี วี Rope มาดูกันครับ เราจะได้อะไร โอเคครับ ก็ตอนนี้เราได้เข้าเกมมา นี่ Q Effect ที่เราจะได้นะครับ เออผมหา นี่นะครับ T ที ซี Cube นะครับผม ก็จะได้เป็น Q Effect มาแล้วก็ได้ Badges มานะครับ และด่านต่อไปนะครับ คือด่าน Street Corner นะครับผม ก็วิธีการเอานะครับ ก็คือ เรา เราแค่เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมขึ้นไปให้ดูนะ เดี๋ยวตามผมมานะครับ ตามผมมา นี่นะครับ มาตรงถังขยะใช่ไหมครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ กด E ค้างครับ แล้วมันจะหมุนวาล์ว กด E ค้างไว้นะครับ นี่ แล้วมันบอกว่ามีอะไรเปิดแล้วนะครับ ที่ไหนที่หนึ่ง ซึ่งมันจะเปิด portal นะครับผม นี่น้ำก็จะท่วมนะ นี่นะครับ portal อยู่นี่นะ น้ำจะท่วม ชึบแล้วเราก็เข้าไปนะครับผม รอสักพักนะครับ นี่ครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเหมือน ครั้งแรกเลยนะ เหมือนรอบแรกนี่ เราก็จะมาเซิร์ฟไหนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งจะมีเราแค่คนเดียวนะ มันจะเหมือนเชล <laughs> นะครับ กด deploy นะครับ กดยังไม่ได้ นี่ครับ select team ก็เขาจะให้สู้กับบอสนะครับผม มาเริ่ม ยิงครับยิง ยิงไปเรื่อยครับ ยิงไปเรื่อยระวังนะ มันเป็นเหมือนแซนใน Undertale นะครับ ยิงยิงไปครับ ยิงไป ยิงครับ โอเค เราฆ่ามันตายแล้วนะ นี่ยิงซ้ำ เนี่ยครับเราก็จะได้ Goodtime มานะครับ แล้วก็เราสามารถเลือก skin unusual ได้นะครับ ก็คือเราเลือก skin ไหนก็ได้นะครับผมนี่แหละ อีเวนต์นี้ถือว่าดีมากนะ เราสามารถเลือกอะไรก็ได้นะครับผม ก็ถ้าแต่ผมแต่พวก skin อีเวนต์นี่เขาจะไม่ให้เลือกนะครับ ก็เขาจะให้เลือกไอ้พวกนี้นะผมหา Zero Two ผมชอบ Zero Two นะครับ ผมหาแป๊บนึงนะ Zero Two หรือว่าไม่มีนะ Zero Two เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีนะ Zero Two ว่าไม่มี Zero Two เศร้าจัง ผมดูนะว่าผมจะเลือก skin อะไรดี มันไม่มี Zero Two ให้ผมนะ ก็ถ้าผมจะเลือกเอิม skin นี้แล้วกัน ชิโนบินะครับ เราแค่เลือกนะครับ แล้วมันก็จะ warp เรากลับไปนะครับผมนี่ครับ updating server นะครับ มันก็จะ warp เรากลับไปนะชึบแล้วเราก็มาเซิร์ฟปกตินะครับ ผมขอลดเสียงก่อนเมื่อเรามาเซิร์ฟปกติครับ เรามาเช็คในนี้นะครับ นี่ครับชิโนบินะครับ มันจะจะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะ เท่มากเลย ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย